ฝากอะไรไปถึงคนอื่นๆ
ก็เรียกว่าเอ่อสำหรับแรงบันดาลใจใช่ไหมครับผมก็อยากจะจริงก็อยากก่อนอื่นเลยก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เจอยังไปไม่ถึงในฝันของตัวเอง แต่ว่าที่จริงเราก็ต้องแบบกล้าที่จะแบบฝันไว้ก่อนว่าเราอยากเป็นอะไร เพราะว่าใครจะรู้เพราะคินเล่นฮอกกี้มาสิบกว่าปีคินก็ไม่ได้คิดว่าคินจะติดทีมชาตินะจริงๆก็เราก็แค่แบบเคยพูดเล่นๆไว้ตอนเด็กสุดท้ายเราก็ทำได้จริงนะครับคือที่จริงก็อยากจะแนะนำให้หาก่อนว่าตัวเองชอบอะไรสำหรับใครที่ยังยังยังไม่เจอนะว่าแบบเราชอบแบบสิ่งนี้แล้วเราทำแล้วเรามีความสุขไม่ต้องทำแล้วรู้สึกเครียดกับมันที่จริงก็แบบคิดว่าหาความสุขดีกว่าครับทำอะไรที่แบบเรา enjoy กับมันทำได้จะได้ทำได้เรื่อยๆครับก็จะออกมาดีแน่นอนครับ
ชื่นชมนะในเรื่องของการ balance นะคะทั้งในเรื่องของการทำงาน แล้วก็การเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย พวกเราทั้งหมดนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมัจฉาและคินอีกครั้ง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
หนึ่งค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ งานหน้ามาอีกนะ
แน่นอนค่ะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ชอบจังเลยนะคะคน